สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวค่ะ วันนี้นะคะนุ่นจะมาทำคัพเค้กลูกส้มค่ะ เป็นการนำคัพเค้กส้มแบบเดิมๆนะคะ มาตกแต่งใหม่ค่ะ ก็คือข้างบนนะคะ เราจะปาดเค้กให้เหมือนลูกส้มนั่นเอง ถ้าอยากรู้แล้วว่าทำอย่างไรไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของคัพเค้กลูกส้มนะคะ ประกอบด้วยส่วนแรกค่ะ เป็นส่วนของเนื้อเค้กนะคะ ก็จะมีไข่ไก่ค่ะ แป้งเค้ก นมสดรสจืด น้ำตาลทรายบดละเอียด เนยสดรสจืด กลิ่นส้ม สีผสมอาหารสีส้ม เกลือป่น โอเวอเลต และผงฟูค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมส่วนที่2กันเลยค่ะ ส่วนผสมส่วนที่2นะคะ เป็นส่วนตกแต่งค่ะ ประกอบด้วยเนยสดรสจืด ใบไม้ น้ำตาลทรายป่นละเอียด น้ำส้มเข้มข้น ตอนนี้นะคะเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำตัวคัพเค้กลูกส้มกันเลยนะคะ เริ่มจากค่ะเราจะทำตัวเนื้อเค้กก่อน ซึ่งวันนี้นะคะ เนื้อเค้กเป็นเนื้อสปันรสส้มค่ะ ก็คือเริ่มจากนะคะ เอาไข่ค่ะ ใส่โถตีเลย ไข่ทั้งฟองนะคะ แล้วก็ตามด้วย นมสดรสจืดค่ะ แล้วตามด้วยเกลือค่ะ และสุดท้ายน้ำตาลทราย แล้วก็เราจะนำโอเวอเลตค่ะ โอเวอเลตคืออะไร โอเวอเลตคือสาร emulsifier ค่ะ ช่วยให้ไข่แล้วก็ไขมันนะคะ เข้ากันได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยให้เค้กค่ะขึ้นฟูได้ดี ถ้าใครหาซื้อไม่ได้นะคะ ใช้ SP แทนได้ค่ะ ก็แต่ว่าเค้กอบอะค่ะ ควรจะเป็นโอเวอเลตมากกว่า SP เขาจะนิยมใช้กับเค้กนึ่งมากกว่าเนาะ ก็ ตัวโอเวอเลตนะคะจะปาดไปที่หัวตะกร้อนะคะ เราจะไม่ใส่ลงไปเพราะว่าบางโถบางตัวค่ะ หัวตีมันไม่ถึงก้นเนาะ ถ้าเราใส่ลงไปอะค่ะ โอเวอเลตมันนอนก้นมันจะตีไม่ถึงนะคะ โอเคแล้วก็ตีเลย speed สูงสุด 10 นาทีค่ะ เดี๋ยวนุ่นจะตีนะคะเดี๋ยวครบ10นาทีแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะนุ่นก็ตีจนครบ10นาทีแล้วนะคะลักษณะเขาก็จะข้นขึ้นมาค่ะวิธีการเช็คนะคะก็คือ เราลองวาด เหมือนกับวาดเลข8หรือวาดอะไรก็ได้ค่ะลงไปแล้วก็คือเขาจะไม่ยุบหายไปเลยเขาจะยังคงอยู่บน ข้างบนนะคะอย่างนี้แปลว่าโอเคแล้วได้แล้วนะคะต่อไปเราจะมาใส่แป้งกันค่ะแป้งนะคะนุ่นร่อนแล้วนะคะแป้งผงฟู ร่อนเข้าด้วยกันนะคะแล้วก็ใส่ลงไปเลย หมดเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะตีด้วยสปีดเบาก่อนนะคะ ตีจนส่วนผสมนะคะไม่ฟุ้งค่ะแล้วก็ปาด โถหนึ่งครั้งค่ะมันจะมีเศษแป้งค่ะอยู่ในตะกร้อเห็นไหมเอ่ย แล้วก็ปาดออกค่ะ แล้วก็ข้างใต้โถด้วยมันจะมีแป้งที่แบบจมลงไปอะค่ะ โอเค เดี๋ยวนุ่นจะตีต่อนะคะด้วยสปีดกลางค่ะ5นาที โอเคเดี๋ยวครบ5นาทีแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะนุ่นก็ตีครบ5นาทีแล้วนะคะลักษณะเขาก็จะข้นค่ะแล้วก็จะยุบลงไปหน่อยนะคะต่อไปเราจะมาใส่สีกับกลิ่นค่ะวันนี้นุ่นใช้เป็นสีกลิ่นส้มนะคะใส่ลงไปเลย ตามชอบเลยค่ะแล้วก็สีผสมอาหารสีส้มค่ะ ใครอยากได้เข้มอยากได้อ่อนก็ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ตีทุกอย่างค่ะด้วยสปีดกลาง1นาที เดี๋ยวนุ่นจะตีนะคะจนครบ1นาทีแล้วเดี๋ยวเรากลับมาใส่เนยกันค่ะ ตอนนี้นะคะนุ่นก็ตีครบ1นาทีแล้วนะคะต่อไปเราจะมาใส่เนยกันเนยนะคะเป็นเนยละลายค่ะเอาเข้าไมโครเวฟหรือว่าเอาไปตั้งไฟก็ได้แต่เนยที่จะใส่นะคะต้องเป็นเนยร้อนเนยอุ่นค่อนไปทางร้อนเลยนะคะถ้าเป็นเนยเย็นเนี่ยเนยละลายเย็นเนี่ยจะทำให้เค้กเวลาเราไปอบอะค่ะจะเป็นไตเนาะ ก็เราจะตีต่อ3นาทีค่ะทุกๆ1นาทีเราจะใส่เนยลงไปค่ะ นุ่นจะตีอย่างนี้นะคะจนครบ3นาทีค่ะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาตักใส่พิมพ์กันค่ะ ตอนนี้นะคะนุ่นก็ตีส่วนผสมของตัวเนยเค้กส้มแล้วเรียบร้อยนะคะ ลักษณะเขาก็จะข้นๆอย่างนี้นะคะต่อไปเราจะมาใส่พิมพ์เข้าอบกันวันนี้นุ่นใช้ถ้วยจีบอย่างนี้นะคะ เบอร์ที่นุ่นใช้เป็นเบอร์4737นะคะถ้าเป็นถ้วยจีบอย่างนี้ต้องใช้อะไรรองเข้าอบด้วยนะคะ ก็ตักใส่เลยประมาณ3/4ถ้วย3/4ของถ้วยนะคะ อย่าใส่เต็มเกินไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะล้น โอเค เดี๋ยวนุ่นจะเอาเข้าอบค่ะที่อุณหภูมิ 180 องศานะคะ ไฟบนล่างพัดลมค่ะ ประมาณ 20-25 นาทีค่ะ เดี๋ยวนุ่นเอาเข้าอบแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูตอนอบเสร็จกันค่ะ ระหว่างที่เรารอตัวคัพเค้กอบอยู่นะคะ เราก็จะมาตีตัวบัตเตอร์ครีมส้มกันค่ะ เริ่มจากนะคะ นุ่นเอาตัวนี้เป็นเนยนะคะ เป็นเนยเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วนิ่มแล้วนะคะ แต่ไม่ถึงกับละลายนะ ตีให้ ขึ้นฟูนิดนึงค่ะ พอเนยของเรานะคะ ขึ้นฟูแล้วนิดหน่อยนะคะ เราจะค่อยๆเทนะคะ อันนี้เป็นน้ำส้มเข้มข้นนะคะ ค่อยๆเทใส่ลงไปค่ะ เราจะปาดขอบอ่างหนึ่งรอบนะคะ เพราะว่าบางทีมันจะมีเศษน้ำส้มมาค่ะ ไปติดอยู่ข้างๆ โอเค หลังจากนั้นค่ะเราจะตีต่อประมาณ 2 นาทีนะคะ ให้ส่วนผสมเนี่ยขึ้นฟูค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาใส่สีกัน ตอนนี้นะคะนุ่นก็ตีจนครบ 2 นาทีแล้วนะคะ ต่อไปนุ่นจะมาใส่กลิ่นส้มค่ะ ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ นี่ขอใส่นิดนึง แล้วก็ ใส่สีผสมอาหารสีส้มนะคะ ใครอยากได้สีอ่อนๆอย่างนี้ก็ได้ หรือจะใส่แบบนุ่นก็ได้เหมือนกันค่ะ โอเค แล้วเราก็ตีต่อค่ะ เดี๋ยวนุ่นจะตีต่ออีก1นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปประกอบกันค่ะ ตอนนี้นะคะคัพเค้กของเราก็อบเสร็จแล้ว แล้วก็พักจนเย็นแล้วนะคะ เราจะมาประกอบกันเนาะ เริ่มจากค่ะนุ่นจะทำตัวน้ำตาลที่เป็นสีส้มเอาไว้ตกแต่งก่อนนะคะ เริ่มจากนุ่นใช้น้ำตาลทรายป่นละเอียดค่ะ เทใส่ถุงเลย แล้วก็ใช้สีผสมอาหารสีส้มนะคะ หยดลงไป อย่าแบบเทลงไปนะคะ หยดหยดเป็น หย่อมๆนะ แล้วก็ พัดปากถุงค่ะ แล้วก็ทำการ เช็คนั่นเอง โอเค พอเข้ากันแล้วนะคะ ก็เทใส่ถ้วยไว้เลย ถ้าใครรู้สึกว่ามันเปียกนะคะ จะเอาไปตากไว้ก่อนก็ได้ สักพักหนึ่งให้มันแห้งก่อนค่ะ แล้วค่อยมาใช้ก็ได้นะคะ โอเค พักไว้นะคะ ต่อไปจะเป็นใบไม้ข้างบนนะคะ วันนี้นุ่นใช้เป็นใบ ใบต้นดอกแก้วอะค่ะ น่าจะหาง่ายนะคะ ใบเขาแข็ง ถ้าใครหาไม่ได้ใช้ใบปลอมก็ได้นะคะ ใบไม้ปลอมเนาะ โอเค แล้วก็ จะมาเริ่มทำกันเลย ตัวบัตเตอร์ครีมก็ตีไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เรามาเริ่มประกอบกันเลยค่ะ เริ่มจากนะคะ เอาคัพเค้กของเรามานะคะ แล้วก็ ปาดบัตเตอร์ครีมลงไป ปาดให้ข้างบนนะคะ เป็นแบบ โดมหลังเต่าอะค่ะ เหมือน มีลูกส้มอยู่บนคัพเค้กนั่นเอง ไม่ต้องเรียบมากก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปคลุกน้ำตาลเนาะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาน้ำตาลค่ะ ของเรานะคะ มา แล้วเราก็ จุ่มลงไป ซึ่งตอนจุ่มนะคะ อย่ากดแรง เพราะว่า ตัวบัตเตอร์ครีมเราก็จะเบี้ยวได้นะคะ ค่อยๆชุบลงไป ตอนที่ชุบน้ำตาลนะคะ เราสามารถจะแต่งทรงตัวบัตเตอร์ครีมเราได้นะคะ โดยการ กดลงไปเบาๆนะคะ ปรับทรงให้เขากลมๆ ตรงไหนเบี้ยวก็กดลงไป โอเค ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็เอาใบไม้มาปักลงไป เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคัพเค้กส้มของเราค่ะ วันนี้นุ่นทำมาแล้วนะคะ ก็จัดเสิร์ฟได้เลย ขออันนี้ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่แบบชอบทานคัพเค้กส้มค่ะ แต่เบื่อการบีบครีมวนๆธรรมดานะคะ ลองวิธีนี้ดูค่ะ อร่อยเหมือนเดิมค่ะ ไม่แพ้รูปแบบเดิมเลยนะคะ ใครที่อยากลองทำนะคะ ก็ดูสูตรนะคะ แล้วก็อัตราส่วนต่างๆได้ที่เว็บไซต์ของเราเลยค่ะ foodtravel.tv ค่ะ วันนี้นุ่นลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ส้มส้มส้ม